ตรงเนี้ยมันไปทางอะไรบางไทรเคยไป
ใส่และขวดนมลอย
อย่าจับตูด
เดี๋ยวมันดม โอ้ย
เดี๋ยววันหลังนะสั่งใน Shopee ให้ดีกว่า
ให้ถึงวันใดนะแม่จะปล่อยอะ
เออ
เอานะเอาไกลๆอ่ะเอาไว้ถึงมันได้นะเอาแล้วไปถ่ายรูป
หนึ่งสองสาม เฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งว่ะเฮ้ยเก่งว่ะเอ้ยเก่งจังเลย โอ้ไม่ไม่เมื่อไม่เป็นกบไม่เป็นกบเร็ว
ไปมาเอาขาก็ตรงนี้เอาตรงขาเข้า ตรงขาก็ตรงขา
จับหน่อยจับหน่อย
ตรงเลย
เดี๋ยวเขาใส่
โอ้ยเดี๋ยวหัว เก่งมาก
ไปสินะ
รอดมาได้
มันล็อกคอเนี่ยหายใจไม่ออกเลย
รอดมาได้ โอ้ ระวังหลุดระวังหลุด
หมุนด้วยหมุนตัวทำมือไงชูมือไงสองนิ้วไงหันไปเนี่ย
ตามไหม แพเอาซ้ายหรือขวา
เอาซ้าย
ซ้ายเหรอ
ไหนไหนเต้นทำนิ้วเลยเต้นไง ทำนิ้วโชว์ไงเต้นนะคะ
ชนนะ แล้วแพร
เอ๊ะ
เอาเลยเอาเลยสิ
ไปรับปล่อยปล่อยเฮ้ยมันจะซุ่มยิงนี่หว่า
เอาเลยสิ
ไอเด็กคน่นี้
ใช
ใช่
มือปืนมีนาย เอ้ยไอแอบยิง ไอเด็กคนนี้
อย่าสิ
เอ้ยไออะลูกโม่หรือแมกกาซีน
M16 บอกเขาดิหมุนตัวยิงหมุนตัวยิง
ยังไม่โดนเลยทำเป็นหลบ
หมุนตัวยิง
ฝากซื้อสตรอเบอรี่มาด้วย
อ้าว ฮะ อ้าวพี่ตูนเขามารับแล้วนะหนูไม่ไปเหรอ
เนี่ยฝากซื้อนะ ตังค์
ไม่อยากไป
ฝากตังค์
อ๋อไม่ไปเหรอแล้วหนูจะเอาน้ำสตอรี่เหรอ
ไม่ใช่
แม่พาแม่อยากไปเดินห้าง
พิมอยากได้หัวไม้สตรอเบอรี่
อ๋อก็หนูก็ไปเลือกเองสิ
อ๋อ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ อะไรนะ
สตรอเบอรี่
หัวละไม้สตรอเบอรี่คืออะไรวะ
มันเป็นแบบไหน ผลไม้เหรอ
เออละไม้
ผลไม้
สงกรานต์คือหอยปีใหม่
เฮ้ย หอยปีใหม่อะไรวะ
นี่ไงหอยปีใหม่ที่
ปีใหม่ร้องไง
อ้า
ว้ายปลาเมื่อกี้ปลาเห็นน้องพิมพ์กระโดดปลากระโดดบ้างเลย กระดึบเลี้ยวขึ้น
มันมาแล้ว
ไหนอะ
มันง่ายๆเหมือนกัน มันเมื่อกี้มันกระดึบกระดึบมา
ไปขึ้นกัน
ดูหน้าดิ
ไม่
แพ้
อ้าว
จำภาพที่แม่นี่ได้ป่ะที่เขาทำหน้าคุยกับเพื่อนอ่ะ
ไม่
เออนี่หน้าอย่างเงี้ยเลย
หน้าอย่างนั้นแหละ
ว้ายอย่าแกล้งนะเออ
นะ
ว้ายว้ายดูดิว้ายว้าย